สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนมิถุนายน คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ แต่เป็นการอ่านในภาพรวมนะ อ่านที่ดาวจรเท่านั้น เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย สำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมจนถึง 12 กุมภาพันธ์แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระวางลักษณ์อยู่ที่มังกรจะดูได้ตรงกว่านะในเดือนนี้ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในภพการเงิน เป็นคนคิดเรื่องเงินเงินทองทองอยู่เสมอ มองหาช่องทางในการหาเงินสร้างรายได้ คุณจะมีความทะเยอทะยานมุ่งมั่นค่อนข้างสูง วางเป้าหมายให้กับชีวิตของตัวเอง อยากสร้างตัวสร้างฐานะให้มีความร่ำรวย ช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาที่มีพรสวรรค์นะ หาเงินเก่ง มีความสามารถในการหาเงินและสามารถที่จะตั้งตัวสร้างหลักฐานสร้างฐานะทางการเงินของคุณให้ดีขึ้นมาได้ ในด้านการงาน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานอยู่ในภพปัตตนิ ทำงานร่วมกับคนรักคู่ครอง ทำงานที่มีหุ้นส่วนได้ หรือคุณต้องทำงานติดต่อกับเพศตรงข้ามเป็นส่วนใหญ่ คนรักคู่ครองเพศตรงข้ามสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องงานเป็นอย่างดีมีโอกาสที่คุณจะได้พบความรักพบคนรักจากการทำงาน ติดต่องานแล้วเจอกัน เรียกว่าเจอความรักในแวดวงการทำงานของคุณ ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวอังคารคู่มิตร คุณจะมีโอกาสมีโชคดีในเรื่องการร่วมหุ้นการลงทุน ประสบความสำเร็จในเรื่องของการหาลาภผลรายได้ มีโชคลาภและผลประโยชน์จากเพศตรงข้าม ทำอะไรมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนสหัชชะอยู่ในภพพันธุดาวเป็นราชาโชค อาจจะมีการทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนที่มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันมากๆ หรือมีการเดินทางร่วมกับเพื่อนอยู่เสมอ มีเพื่อนดีนะคอยให้ความช่วยเหลือ แนะนำช่องทางในการหาเงินให้โอกาสในด้านการงาน ดาวพุธเจ้าเรือนอริก็อยู่ในภพพันธุ คุณมีโอกาสที่จะเสียเงินจากการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย เป็นหนี้กู้เงินมาเพื่อซื้อบ้านแต่อันนี้เป็นการลงทุนนะ พุธกับราหูเป็นดาวคู่คดีความ ราหูกับพฤหัสเป็นดาวคู่หลอกคู่ลวง ระวังในเรื่องการโกงหรือมีคดีความฟ้องร้องในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย มรดกกับคนใกล้ชิดคนในครอบครัว ดาวอริในภพพันธุแล้วพุธเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วย ถ้าในมุมของการต่อสู้ คุณอาจจะถูกดูหมิ่นถูกดูถูกนะ คุณจะมีแรงฮึดพร้อมที่จะต่อสู้ คุณจะมีชัยชนะและตั้งตัวได้จากคำดูถูก มีชัยชนะจากความมุมานะของคุณ วันที่2มิถุนาดาวพุธเจ้าเรือนอาริและเจ้าเรือนสุภะเข้าภพปุตตะ ทำอะไรควรรอบคอบมากๆ ความประมาทจะทำให้คุณเกิดความผิดพลาดหรือเกิดปัญหาตามมาได้ คุณจะได้ประโยชน์หรือเกิดโทษเพราะคำพูดการสื่อสารของคุณนะ คุณจะใช้พุทธอริหรือจะใช้พุทธสุภะขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าคุณใช้พุทธอริคำพูดจะก่อปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้คุณ แต่ถ้าคุณใช้พุทธสุภะคำพูดจะสร้างประโยชน์สร้างเม็ดเงิน สร้างรายได้ให้คุณ โดยเฉพาะการใช้คำพูดกับบุตรหลานบริวารกับลูกน้องทีมงาน ถ้าคุณใช้คำพูดไม่ดี คุณก็จะไม่ได้รับความร่วมมือที่ดี คือเขาทำงานให้คุณด้วยหน้าที่ไม่ได้ทำงานให้คุณด้วยหัวใจ แต่ถ้าคุณใช้คำพูดสุภะเขาจะทำงานให้คุณด้วยหัวใจ ไม่ได้ทำแค่หน้าที่ ผลลัพธ์มันออกมาต่างกันเยอะนะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนปุตตะก็อยู่ในภพปัตตนิ ทำงานร่วมหุ้นกับคนอื่น หรือว่าลงทุนในธุรกิจร่วมกับคนรักคู่ครองได้นะ คนรักคู่ครองหาเงินเก่งทีเดียว แล้วก็คุณจะได้ไอเดียได้ความคิดใหม่ๆจากคนรักคู่ครองของคุณ วันที่ 15 มิถุนาดาวอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะเข้าภพอริ วันที่ 18 ดาวพุธเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนสุภะก็เข้าภพอริดาวเป็นเกษตร ระวังในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยมากๆนะ ไปไหนมาไหนดูแลตัวเองขั้นสุดด้วย อย่าเครียดมากนะ ปวดหัวปวดตาไมเกรน อุปสรรคทุกรูปแบบจะเข้ามาทักทายคุณ ต้องต่อสู้ดิ้นรน ส่งผลให้คุณอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลบ้าง อาจจะมีเรื่องทำให้คุณท้อแท้หมดกำลังใจบ้าง แต่ถ้าคุณมีความอดทนให้มาก ทำงานด้วยความมุมานะขยันขันแข็งไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ แม้คุณจะเจอบททดสอบมากมาย เจอด่านหิน แต่คุณสู้ไม่ถอย คุณจะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคได้ เพราะพุธสุภะเป็นภพของความเจริญก้าวหน้า คุณสู้คุณชนะแน่นอน สิ่งที่ต้องระวังคำพูดและการแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะทำให้มีปัญหาหรือไม่เข้าใจกันได้นะ แต่ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร คุณจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมีไหวพริบปฏิภาณดี ทำให้คุณแก้ปัญหาจากหนักเป็นเบาจากเบาก็คลี่คลายได้หมดนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใช้สติปัญญาใช้ไหวพริบของคุณให้เกิดประโยชน์ด้วย ในด้านการเงินราหูดาวการเงินอยู่ในภพพันธุ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะ รู้จักพัฒนา มีวิธีการ มีช่องทางในการหาเงินหารายได้เพิ่ม ทำให้มีหลักทรัพย์เพิ่ม มีโอกาสที่จะได้รับมรดกที่ดินหรือสืบทอดกิจการต่อจากครอบครัว ร่วมทำธุรกิจกับครอบครัว ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหา มีบ้านให้เช่า มีที่ดินให้เช่า ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะ อังคารเจ้าเรือนลาภะก็อยู่ในภพปัตตนิ ได้เงินจากการร่วมทุน ร่วมหุ้น ทำธุรกิจ กับคนรักคู่ครองได้เงินจากส่วนแบ่งผลกำไรจากโชคลาภลอยได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะเสียเงินจากคดีความการฟ้องร้องหรือว่าผิดสัญญาด้วย ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะอยู่ในภพปุตตะช่วงครึ่งเดือนแรกนะการเริ่มต้นอะไรอาจจะยากนิดนึงคุณรอไปสักครึ่งเดือนหลัง ต้องรอบคอบมากๆนะระวังเงินทุนจะจมหรือว่าเสียเงินเนื่องจากสุขภาพความเจ็บป่วยของบุตรหลานบริวาร ในด้านความรักดาวอังคารและดาวศุกร์นี่เป็นดาวของความรักเลยเป็นดาวคู่มิตรด้วยเล็งรักคุณอยู่มีเสน่ห์เนื้อหอมมีคนเข้ามารักมาชอบเยอะ ได้เจอความรักคนรักในแวดวงการทำงานหรือเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กันไปก็ได้คนรักคู่ครองให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกัน ในบางกรณี การคบหากันของคุณอาจจะต้องอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่หรือว่าได้รับความเห็นชอบจากครอบครัว เพศตรงข้ามให้ผลประโยชน์นะสนับสนุนช่วยเหลือดีส่วนคุณที่แต่งงานแล้วคนรักคู่ครองมีความรับผิดชอบขยันขันแข็งดูแลเอาใจใส่กันดี คุณที่กำลังตั้งครรภ์จะมีเจ้าตัวน้อยๆนะช่วงนี้ระวังนิดนึงจะเคลื่อนไหวตัวจะทำอะไรอย่าให้มันรวดเร็วมากนัก ดูแลตัวเองมากๆแล้วถ้ามีโอกาสนะใกล้ชิดหมอได้ก็จะดีมากๆสรุปรวมความของชาวลัคนาราศีมังกรในด้านการงานการเงินและความรักในเดือนนี้ก็ถือว่าดีนะเพียงแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องต่อสู้มีความท้าทายเข้ามาให้คุณต้องฟันฝ่าแต่ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ถ้าคุณเข้มแข็งมุมานะแล้วต่อสู้ยังไงก็ชนะเพราะมังกรเนี่ยคุณเป็นนักสู้อยู่แล้วโดยธรรมชาติของคุณเป็นนักอดทนอยู่แล้วโดยธรรมชาติของคุณเพราะฉะนั้นใช้โอกาสดีๆในช่วงที่ตัวคุณอยู่ในภพการเงินแล้วดาวการเงินก็อยู่ในภพพันธุคุณมีโอกาสที่จะสร้างตัวสร้างฐานะของคุณให้มั่นคงและร่ำรวยได้แน่นอน นี่คือภาพรวมของชาวมังกรในเดือนมิถุนายนขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์และพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า